จ๊ะเอ๋ มีแฟนคลับเข้ามาดูไหม มีแฟนคลับเข้ามาดูไหม มาส่งยิ้มทั้ง มาส่งยิ้มทั้งรูปภาพและ และไลฟ์สด มาส่งยิ้มเบาๆแค่สามนาทีพอนะคะ <laughs> คิดถึงคุณอเล็กไหมคิดถึงคุณอเล็กก็ต้องกดไลค์กดแชร์ นะคะ นานๆนั่นจะแบบปรากฏตัวเดี๋ยวเวลาตอนเย็นน่ะพินทานข้าวดึกใช่ไหม ก็จะไม่ค่อยได้ ให้ทุกคน ดูเขาเท่าไหร่เพราะเขาแบบ เขาแบบตื่น นอนเป็นเวลานะคะแล้วกลางคืนเขาก็นอนแต่หัวค่ำเป็นเด็กอนามัยมากๆเลย <laughs> อันนี้ก็ดื่มกาแฟ ร้านนี้แบบข้างหลัง background นะคะเป็นสนิมเกรอะมากเลยพ่อ <laughs> เป็นร้านแบบเอ่อ แวะกินเบอร์เกอร์ใกล้ๆนะคะพินจะกินไก่แค่สามชิ้นนี่คือมื้อย่อยของพินนะคะแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวไปจัดหนักที่บ้านเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์สดที่บ้านอันนี้มาไลฟ์สดให้ทุกคนดูคุณอเล็กแป๊บหนึ่งอย่าดูหยุดอย่าดูหน้าพินนะเพราะว่าวันนี้พินขี้เหร่มากเลยพินหน้าสดแล้วก็พินไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะวันนี้ <laughs> พินต้องการมาเดินตลาดแบบมีฝุ่นมีอะไรด้วยแหละพินจะรีบกลับไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวค่ะคุณพริกแกงเผ็ดนะคะคุณสหายสุรานะคะคุณพ่อซ้อมสหายสุรายังอะ อยู่ซ้อมเพลงยัง อืมไก่ทอดอร่อยอะ เป็น chicken dip ไม่เห็นมีซอสมะเขือเทศเลย อืมมีซอสมีซอส มีซอส ซอสอะไรไม่รู้เป็นชีสเหรอ แวะกิน มันเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่แมคโดนัลล์เนาะแบรนด์อะไรอะป๊าป๊าร้านเนี้ย The Burger Club เหรอ อ่า The Burger Club <laughs> อร่อย อืม น้ำจิ้มอร่อยแต่ยังจะอุตส่าห์ใส่มาซาล่ามาอีก <laughs> พ่ออย่าลืมหัดร้องเพลงสหายสุรานะ Don't forget สหายสุราไทยซอง อย่าลืมนะ คุณคำนาสวัสดีค่ะบอหิว เดี๋ยวพินกลับบ้านไปกินส้มตำอีกนะ เดี๋ยวเจอพินคืนนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้พินมาแวะซื้อของให้ เอฟ ซี หน่อย มีรองเท้าราคาแบบแรงๆเนาะ ก็มีราคา รองเท้าราคาเบาๆด้วย ก็จะได้แบบ เอฟ ซี จะได้ได้สินค้ากันไปทั่วถึงนะคะ คุณมนัสนันสวัสดีค่ะ คุณชูศรีปานีชน สวัสดีน้องพินนะคะ ขอบคุณคุณชูศรีนะคะ พินคิดว่าคุณชูศรีลืมช่องซุปเปอร์ไวท์ไปแล้ว <laughs> จำได้นะคะ คุณคุณหนูก้า นัก นักคณูก้าเหรอคะ คุณสุชารีนะคะ คุณป้าใจดี สวัสดีค่ะ คุณป้า เมื่อกี้พินไม่ได้บ่น เอฟ ซี นะ แต่ว่าพินจะบอกว่าพินตอบไม่ทัน inbox มันแน่น แล้วบางคนแบบถามคำถามเยอะมากมาแบบติดกันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ย <laughs> คือพินตอบไม่ไหว ก็อาจจะช้า แต่ก็ตอบทุกคนนะคะ แต่มีแต่มีคนตั้งใจก่อกวนพิน <laughs> แล้วพินก็อดทนตอบเขาอยู่นานนะ เป็นแม่ค้าที่ใจดีมากๆสุดๆแล้วแหละ จะบอกให้ <laughs> คุณสามีดื่มกาแฟค่ะ คุณธัญดาแชร์จ้าขอบคุณค่ะ คุณธัญดานะคะอเล็กกินไก่ทอดไหม <laughs> เขาเป็นมังสวิรัติค่ะ พินก็กินไก่ทอด ไก่ทอดซอส จริงๆสองชิ้นก็อิ่มแล้วนะพ่อ ตรงนี้มันมีคนอื่นด้วยอ่ะ มันมีคนอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ไปแพนเขามาก ร้านเล็กๆเอง เป็น corner แบบมุมตึกอะไรอย่างนี้อยู่ อยู่ในตลาดนัด <laughs> แต่ตลาดนัดที่พินมามันมีร้าน shop เยอะมากๆเลยนะ มี shop เต็มเลยที่เป็น shop เสื้อผ้า shop รองเท้านะคะ พินคิดว่าพินคงได้สินค้าแบบหลายอย่าง ดื่มกาแฟค่ะ คุณหนู คุณหนูก้านะคะ คุณจีรนันท์อิงไทยนะคะ ขออภัยที่พินทานไก่ทอดเต็มปากเลยค่ะ ติดตามมานานแล้วชอบมากๆ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ทักทักพินได้นะ ใครแบบว่าไม่เคยทักมาก่อนแต่เป็น เอฟ ซี มานานแล้วอะทักพินได้ทุกคนนะคะ จะได้แบบจำได้เนาะ ทักทายกัน แล้วก็จะได้คุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ถ่ายพระเอกอีกแล้วอาจวันนี้วันนี้ให้ให้ดูพ่อบ้างเพราะเดี๋ยวกลางคืน คุณอเล็กอาจจะไม่ได้ไลฟ์ไง พ่อกินอะไรนะคาปูชิโน่เหรอคาปูชิโน่อ่ะ แล้วสั่งโคคาโคล่ามาให้ไออ่าที่อินเดียเขาจะมีหลอด หลอดรีไซเคิลนะคะอินเดียจะไม่มีหลอดลิปสติกนะมีแต่ว่าต้องหาซื้อยาก <laughs> อันนี้จะเป็นหลอดกระดาษกินไปแฟบไปนะคะต้องรีบกินก่อนที่ มันจะเกิดอาการ แฟบนะ <laughs> เป็นกระดาษนะทุกคนหลอดที่ประเทศอินเดียอินเดียเขา รณรงค์ไม่ใช้ลิปสติกอ่าไม่ใช้ไม่ใช้พลาสติกไม่ใช้ลิปสติก ไม่พูดลิปสติกไม่ใช่พลาสติก น้องเพนสันน้องหมูสวัสดี baby สวัสดีน้องหมูหน่อยครับ สวัสดีน้องหมูครับ Can you say สวัสดีน้องหมูคนสวย
สวัสดีน้องหมูคนสวย
<laughs> สวัสดีน้องหมูคนสวย เอฟ ซี คุณปณิสาสวัสดีค่ะคุณปณิสานะคะ คุณวิภานะคะบอกสวยมากไหว้สวยใช่ไหมคะพี่ชายอ่ะพี่ชายสวัสดีครับ หักแล้วจะเห็นทานไก่อยู่คุณพัชรี <laughs> วันนี้อย่าเพิ่งดูหน้าพินนะเพราะว่า พินแค่ทาครีมกันแดดแล้วพินก็ออกมาเลยพินหน้าเปื่อยมากเลยค่ะ ไม่ไหวจริงๆ พินไลฟ์แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะเดี๋ยวไปก่อนนะ ทางนี้เมืองเมืองอินเดียเริ่มหนาวแล้วค่ะ เริ่มหนาวแล้วดูจากคุณพ่อเขาใส่เสื้อคุณชายจัดเต็มนะคะเขา เขาหนาวกว่าพินอีกพินไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่พ่อหนาว คุณมนัสนันนะคะ เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเขาเปิดเพลงป๊าป๊า ร้านเขาเปิดเพลง ไม่มี copyright เดี๋ยวไอ้ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์อีกโดนเพลง <laughs> อเล็กบอก you โดนลิขสิทธิ์แน่ you ก็ ไลฟ์แค่นี้พอ โอเคเดี๋ยวให้คุณพ่อลาไปก่อนบ๊ายบายกินมังสวิรัติดีใจจังเลยคุณป้าขาบางบางช่วงกลับประเทศไทยอ่ะเขาก็กินนะคะเพราะว่าอยู่เมืองไทยก็จะหาอาหารมังสวิรัติยากเนาะเขาไม่ได้เป็นมังสวิรัติแบบเคร่งครัดนะแต่ว่า เขา เขาพยายามที่จะทำ ช่วงไหนเป็นแบบเทศกาลอะไรเงี้ยเขาก็ทานมังสวิรัติยาวๆนะ เอาไปแล้ว ลูกสาวคนสวยอยู่บ้านค่ะน้องเอชชูเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะเราก็ ฝากไว้กับคุณปู่แล้วก็ชัดชาแล้วเราก็มาช้อปปิ้งกันแป๊บนึงคุณแม่ก็มานะคะแต่คุณแม่อยู่กับเพื่อนเขาข้างนอกนะคะ ชอบพระเอกอินเดียมากค่ะคุณปราณี แล้วก็ ข้างนอกคนเยอะมากเลยอยากให้ดูข้างนอกอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหม เห็นฝูงชนอินเดียไหมคะ คนเยอะมาก ตรงนั้นคือเอ่อ เป็นตลาดนัดนะคะแล้วก็มีร้าน shop แบบ มี shop แบบติดติดกันเดี๋ยวพินจะไปเดินดูของราคาเบาๆให้ เอฟ ซี คุณขวัญใจนะคะใครอยากได้กำไลต่างหู แล้วก็รองเท้าปัญจบีที่แบบหลักร้อยนะคะเดี๋ยวพินโพสต์ภาพก็รีบ F เลยนะเพราะว่าพินจะเอาไปมีจำนวนจำกัดนะคะ ส่วนใครอยากได้ของพรีเมียมก็ดูที่หน้าเพจ capture รูปแล้วก็ทักแชทเข้ามาราคาไม่เท่ากันเลยนะคะ มีตั้งแต่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึงกับ สามพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ รองเท้าหนังที่เป็นหนังแท้ปัญจบีมันจะมีทั้งหนังแท้แล้วก็มีทั้งเอ่อแบบ local brand แล้วก็ของแบรนด์อะไรอย่างงี้นะคะ มีมีหลายสไตล์ อย่าลืมเอาน้องเอชชูมาด้วยนะคะคิดถึง โอเคพินไปก่อนนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายคุณขวัญใจนะคะคุณไพจิตรด้วยบ๊ายบายนะคะคุณวิภานะคะ คุณก้อง เดี๋ยวมาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ